Estelon นะครับเป็นลำโพงระดับ Hi-end ที่สูงล้ำด้วยนวัตกรรมอย่างยิ่งนะครับ เป็นลำโพงที่นักวิจารณ์เครื่องเสียงจากนิตยสารดังๆ หรือเว็บไซต์ดังๆทั่วโลกนะครับ ต่างยกย่องว่า เป็นเบอร์ต้นๆของวงการเครื่องเสียงเลยทีเดียวนะครับ Estelon มาจากประเทศเอสโตเนียนะครับ ผู้ออกแบบนั้นถือว่ามีความเป็นอัจฉริยะในการออกแบบลำโพงระดับสูงนะครับ เลือกสรรวัสดุแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ มาใช้เพื่อให้ Estelon เป็นลำโพงที่ก้าวเหนือล้ำลำโพง Hi-end ทั่วๆไป และวันนี้เราจะมาพบกับ Extreme Mark II นะครับลำโพงระดับ Hi-end ซึ่งเป็นรุ่นเรือธงของ Estelon ครับผม ก็ขอแสดงความยินดีกับทางบริษัท KS Sun ด้วยนะครับ
ครับ
ที่ในที่สุดก็ได้ลำโพง Estelon นะครับ
ครับ
ลำโพงที่สูงล้ำด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมรวมถึงคุณภาพเสียงที่เป็นเลิศนะครับ มาให้แฟนๆ นักเล่นเครื่องเสียงระดับ Hi-end เมืองไทยได้ฟังกัน
ครับ ขอบคุณทางพี่อุ้มนะครับวันนี้ที่
ครับ
ได้มาที่ KS สาขา CTC นะครับ แล้วก็ หลังจากที่รอคอยกันมานานนะครับสำหรับลำโพง
อืม
Estelon วันนี้ พี่อุ้มก็ได้ฟังแล้ว แล้วลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่รอคอยนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นข่าวดี ว่าตอนนี้ Estelon Extreme Mark II นะได้มาตั้งโชว์ที่ Showroom ของ KS ที่สาขา CTC เรียบร้อยแล้วนะครับพี่อุ้ม
คืออันนี้เป็นรุ่นแบบ flagship รุ่นเรือธงเลยใช่ไหมครับ
เป็นรุ่นเรือธง
โอ้แบบหรูหราอลังการใหญ่โต คุณณัฐพงศ์ครับ
ครับ
Estelon เนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไง ช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ก็ Estelon นะครับ
ครับ
นำเข้ามาจากประเทศเอสโตเนีย ออกแบบก็คือมิสเตอร์อัลเฟรดซึ่งจบมาทางด้าน
ครับ
electroacoustic เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบลำโพงมิสเตอร์อัลเฟรดเนี่ยนะครับแกมีแนวคิด
อืม
ในเรื่องของการออกแบบว่าจุดประสงค์ต้องการลักษณะลำโพงเป็นรูปตัว Y แบบนี้ แล้วต้องการที่จะใช้อุปกรณ์พวก driver พวกวูฟเฟอร์อะไรต่างๆ
อืม ครับ
แบบเป็นเทคโนโลยีแบบชั้นสูงมาก
อืมอืมครับ
นะครับ
ฮะ
เดี๋ยวผมจะ พูดถึงรายละเอียดของส่วนประกอบของลำโพง
ครับ
Estelon
อืม
Extreme Mark II ผมจะเริ่มจากตัวตู้ก่อน ซึ่งเป็นรูปทรงของตัว Y เป็นหินอ่อนผสม หินอ่อนผสมก็คือมันสามารถที่จะสลาย resonance ได้ในตัว
ครับ
ซึ่งมิสเตอร์อัลเฟรดออกแบบมาเนี่ยนะครับเขาแก้ปัญหาในเรื่องของอะคูสติกเรื่องอะไรต่างๆ ทุกอย่างเลย ไม่ต้องเหนื่อยในการ set up ไม่ต้องเหนื่อยในการที่เราต้องมานั่งโอ้เครียด
<laughs> ครับ
ว่าจะต้องทำไงให้เสียงดีที่สุด เขาผลิต ออกมาโดย ทุกอย่าง perfect หมด เดี๋ยวผมจะ บอกรายละเอียดในส่วนของประกอบส่วนประกอบของตัว driver นะครับ ซึ่งมิสเตอร์อัลเฟรดเนี่ยได้สั่งผลิต จากแอคคิวตันตามสเปคที่เขาต้องการ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัววูฟเฟอร์ก่อน ซึ่งมีขนาด 11 นิ้ว 2 ตัว ผลิตจากเซลล์อลูมิเนียม
ครับ
แซนด์วิช ในส่วนตัว midwoofer ก็เหมือนกันขนาด 11 นิ้วเช่นกันผลิตจากเซลล์อลูมิเนียมแซนด์วิช
อืม
ที่นี่มาที่ midrange ผลิตจากเซลล์เซรามิก membrane เป็นเซลล์ที่ละเอียดมากเท่าที่ทำได้นะครับ
ครับ ก็คือเป็นแบบเป็นเซรามิกผลิตจากเซรามิก
ใช่ครับ
แต่ว่าก็คือแบบ มีความบางขนาดที่เป็นเรียกว่าเป็น cell membrane เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ซึ่ง การเซรามิกเนี่ย ผลิตลำโพงเนี่ยมันก็อาจจะแตกง่าย แต่อันเนี้ยเขาสามารถแก้ปัญหาจุดนี้ได้ ในเรื่องของความคงทนไม่แตกง่าย
แข็งแรงมาก
แข็งแรง ซึ่งนี่ก็ขนาด 7 นิ้ว ส่วนตัว tweeter ก็เป็นเซลล์ diamond
แล้วรูปทรงก็จะเป็น invert คือไม่ใช่โค้งมาข้างหน้าแต่ว่าเว้าเข้าไปข้างใน
ครับ หลังจากที่เราได้รู้จักตัววูฟเฟอร์แล้ว
ครับ
ตัว midrange ตัว tweeter แล้วนะครับ
อืม
ทีนี้มันก็จะมีในส่วนของ network
crossover network
ผลิตจากของ Mundorf แล้วก็ผลิตแบบ hardwire พิเศษสุด
แบบเชื่อมแบบจุดต่อจุดไปเลย
ๆ ใช่ครับ
ไม่ได้ใช้แผ่นปริ้น
ใช่ครับ แนวคิดของมิสเตอร์อัลเฟรดนี่นะเดิมเนี่ยเวลาเรา set up ลำโพง
อืม
เราอาจจะติดเรื่องปัญหาในเรื่องของ
ตำแหน่งนั่งฟัง
ตำแหน่งนั่งฟังการออกแบบเลยนะครับเขาแก้ปัญหาเพื่อที่จะให้โฟกัสในกับตำแหน่งนั่งฟังได้แบบ
อืม ครับ
แม่นแม่นยำตัวลำโพงเนี่ยนะครับ สามารถที่จะปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้
อ๋อเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้
เพื่อที่จะให้โฟกัสกับตำแหน่งนั่งฟังได้
ก็คือปกติเนี่ยเวลาตำแหน่งนั่งฟังเราอ่ะมันจะใกล้ไกลใช่ไหม
ครับ
คือถ้าพวกเนี้ยมันขยับอะไรไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องเลื่อนลำโพงเข้าเข้าออกออก
ใช่
ในเรื่องของพวกไอ้ระยะห่างมัน
ระยะห่างจากผนังอะไรพวกนี้ครับ
ก็จะมี อ๋อแต่อันนี้เขาสามารถที่จะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย
ใช่ครับ เพื่อที่จะได้โฟกัสในตำแหน่งของนั่งฟัง
อ๋อ อันนี้
แก้ปัญหาได้
ไม่ ไม่เคยเห็น
ใช่
<laughs> ไม่เคยเห็นใครทำ
ก็อยู่กับลำโพงมาหลายปีนะครับ
เออเออ เราไม่
ก็ยังไม่เห็นมี Estelon
ครับ
Extreme Mark II
อือฮึ
คู่นี้ ที่สามารถที่จะทำตรงนี้ได้ ที่พิเศษสุดๆในเรื่องของการออกแบบเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของตัว
ครับ อือฮึ
tweeter สามารถที่จะใช้รีโมทปรับให้ยืดหยุ่นได้
ฮะ
เดินหน้าถอยหลังได้ เพื่อที่จะปรับ phase time alignment นะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญ
ใช่ครับเพราะว่าไอ้การเดินทางของเสียงเนี่ยนะ
ครับ
คือปกติเนี่ยเสียงมันจะต้องเดินทางมาพร้อมๆกันนะทุ้มกลางแหลม
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสมมติไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งนั่งฟังอะไรของเราเนี่ย
ครับ
บางที มันอาจจะไม่เอื้อ
ใช่
แต่ทีนี้ทาง Estelon เนี่ยออกแบบตรงนี้มาเพื่อที่จะมีการเขาเรียกอะไร
Estelon ครับ แก้ปัญหา
แก้ปัญหา
นะครับ
ให้เรื่องของ time alignment เนี่ยมีความถูกต้อง
ใช่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเรื่องของเรื่องการเดินทางของมาถึงการโฟกัสอะไรต่างๆมันก็จะมีความแม่นยำสูง
ใช่ ใช่ลำโพง Estelon Extreme Mark II ผลิตด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุของตัวตู้
ครับ
นะครับ ในเรื่องของวูฟเฟอร์ ซึ่งใช้เป็นเซลล์อลูมิเนียมแซนด์วิช แล้วก็ไอตัว midrange เนี่ยนะครับก็ใช้
อืม
เซลล์เซรามิก membrane
อืมครับ
นะครับแล้วก็ ตัว tweeter ก็ใช้เป็น เซลล์ diamond
คือถ้าดูจาก ความเป็นลำโพงรุ่นเรือธงเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้มันครบองค์ประกอบเลยนะ
ครบองค์ประกอบ
Extreme Mark II นี่คือเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดีไซน์เนี่ยคือแบบผมว่าผมก็สูงนะ
ฮะ
<laughs> โอ้แต่นี่สูงกว่าผมอีกใช่ไหมฮะแล้วก็ในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของ
ครับ
การเลื่อนขึ้นลงของไอ้ตัวเนี่ยระยะห่างนั่งฟังใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
tweeter สามารถเลื่อนออกได้แก้ปัญหาเรื่อง
ใช่ครับ
phase time alignment นะครับ
ใช่ครับ
นะฮะตัว body นะครับ
body
เป็น composite marble ก็คือเป็นหินอ่อน
อ่ เป็นหินอ่อนผสม
เป็นส่วนผสมมาใช่ไหมเพื่อให้ป้องกัน
ครับ
resonance ภายใน
ใช่ครับ
crossover ใช้อุปกรณ์ของ Mundorf ทั้งหมดแถมเป็นแบบฮาร์ดไวร์อีก
มุนดอฟ ถูกครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก
นะครับ driver ก็อย่างที่บอกสั่ง
พิเศษ
ผลิตจาก
Accuton
คิวตัน
เห็นอย่างนี้เนี่ยปกติเนี่ยลำโพงรุ่นเรือธงอ่ะ
ครับ
เราคิดว่ามันน่าจะเล่นยาก
ครับผม
ไอ้ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จากที่ได้ set up
ครับ
นะครับผมว่าง่าย
อืม
ง่ายมาก
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกเขาแก้ปัญหาทุกจุด
ครับ
ห้องฟังทุกห้องฟังโอเคอาจจะมีปัญหา
อืม
แต่ลำโพง Estelon
ครับ
สามารถแก้ปัญหาในสิ่งที่เรา
ครับ
ในสิ่งที่เราทำให้เรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายครับ
แล้วก็แนวเสียงอะไรก็ฟังดูแบบผ่อนคลายสบายๆเลยนะ
ปกติแล้ว tweeter ที่เป็นเซลล์ที่เป็น diamond เนี่ยนะครับเสียงอาจจะ
ครับ
ออกโทนจัดนิดหนึ่งแต่อันเนี้ย
อืม
ฟังสบายมาก
และเห็นแบบดีไซน์อย่างเงี้ยเนี่ยความถี่ต่ำลงไปถึง 25 เฮิร์ตซ์
ใช่
ต่ำแบบมากเลยนะ
ต่ำมากครับ
น้อยนักที่ลำโพงทั่วๆไปอ่ะนะถ้าไม่ใช่ลำโพงระดับ super Hi-end เนี่ยจะลงไปได้ถึงขนาดนั้น
ทำไม่ค่อยได้ ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบส่วนประกอบ
ครับ อืม
ทุกอย่างด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง
ครับ
แนวคิดของมิสเตอร์อัลเฟรด
อืม
ผมว่าทุกอย่างลงตัวมากสำหรับลำโพง Estelon Extreme Mark II
เรากล้ายืนยันได้เพราะว่า นักวิจารณ์เครื่องเสียงทั่วโลกเนาะที่ชื่อดังๆทั้งหลายแหล่
ครับผม
สำนักต่างๆ
การันตี
ต่าง <laughs> การันตีฟังแล้วการันตีนะฮะ
ครับ
แล้วก็ได้รับรางวัลที่งาน CES ด้วย ไปโชว์ที่งานมิวนิก Hi-End ที่มิวนิกด้วย
แล้วการันตีด้วย dealer ทั่วโลกกว่า 30 ประเทศนะครับเป็นเครื่องยืนยัน Estelon ได้รับความนิยมทั่วโลก
ถือว่าเป็น masterpiece ที่สำคัญนะครับ
ใช่
อาจจะแบบ ข้องเกี่ยวเรื่องราคานิดนึง เป็นราคาที่แบบคุ้มสมเหตุสมผลมาก
ครับผม คุ้ม สีก็มีให้เลือกอยู่4สีแต่อันนี้สีพิเศษเขาเรียกว่าสีแบบโรลส์รอยผมว่าสวยงามสีสามารถที่จะสั่งให้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์หรือเข้ากับสีของห้องได้
สี ครับผม คือจริงๆ Estelon ก็จะมีหลายรุ่น
ใช่
นะครับ ก็เรียกว่ารุ่นรองก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีจาก Extreme Mark II ไปแต่ว่าอย่าง
ถูกครับ
Extreme Mark II นี่เท่าที่เราเห็นนี่นะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมได้เลยนะ
ใช่เป็นประติมากรรม
เพราะ ใช่ประติมากรรมคือนวัตกรรมเนี่ยมันคือการสร้างสรรค์ใหม่ใช่ไหมครับนี่ก็คือการสร้างสรรค์ใหม่จริงๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขยับขึ้นลงอย่างที่บอกว่าเลื่อนเข้าเลื่อนออกเพื่อความ
ถูกครับ ครับ ใช่ ใช่
precision ในเรื่องของการถ่ายทอดเสียงในเรื่องของเสียงที่มันเพียวมากๆ
ผมก็ย้ำนะครับว่าหลังจากที่เรารอคอยกันมานานเนี่ยนะครับ
ครับ
KS Sun เราได้รับเกียรติจากทาง Estelon ให้เป็นผู้นำเข้า
ครับ อืม
นะครับ อย่างเป็นทางการ
ทราบมาว่ากว่าที่ทาง KS เนี่ย
ครับ
จะได้เป็นผู้นำเข้า Estelon เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ต้องผ่านการพิจารณาเป็นพิเศษใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่อุ่นคือเขาพิจารณาจากศักยภาพของผู้นำเข้า แบรนด์นะครับที่เราถืออยู่ อย่างในต่างประเทศที่เขาโชว์กันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะโชว์กับ McIntosh กับ p o l y s e r ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เราถือ
อืม อืม
มานานแล้วเกือบ 40 ปีตั้งแต่ที่เรานำเข้ามา
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือสาย wiring ที่อยู่ด้านในใช้สายของคูบาร่าซอสนา
อืม
ซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่เรานำเข้าก็เลย match
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นปัจจัย หลักๆที่ทาง Estelon เลือกเราเป็นตัวแทนในประเทศไทย
เชื่อมั่นว่าจะสามารถที่จะส่งเสริมให้
ใช่ครับ
ลำโพงสามารถที่จะเปล่งประสิทธิภาพสมกับที่เขาออกแบบมาใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ถูกครับ
มีใครสนใจที่อยากจะทดลองฟังมาฟังได้ที่ไหนครับ
มาฟังที่ Showroom ของ KS ที่ CDC แห่งนี้นะครับ
ครับ
ก็ติดต่อเข้าไปด้านนัดหมายได้ที่หน้าเพจ Facebook ก็ได้
นัดหมายได้ ก็ควรจะนัดหมายมาก่อนนะเพราะว่า
ใช่
บางทีจะต้องแบบเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะให้ได้ฟังอย่างเต็มที่
ใช่ ติดต่อที่ทางหน้าเพจ Facebook
ครับ
ของเราของ KS ได้
อืม
นะครับ หรือจะติดต่อไปที่สำนักงานใหญ่
ครับ
ถนนรัชดาภิเษกนะครับ
อืม
หรือ ที่ Fortune ชั้น 3 ร้านบูมิเตอร์ก็สามารถที่จะสอบถาม
ครับ สอบถามรายละเอียดได้
หรือนัดเข้ามาฟังนัดเข้ามาชมได้
นะ ครับผม
นะครับ
นะฮะแล้วคุณจะประทับใจนะครับ
ใช่
กับ ลำโพง Estelon นะครับก็คิดว่า ตัว Estelon Extreme Mark II เนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นการเปิดประสบการณ์นะครับให้กับนักฟังเพลงนักเล่นเครื่องเสียง
ครับ
ระดับ Hi-end ของบ้านเราอะนะได้พบกับอีกมิติหนึ่งของเสียงที่มันแบบ
ใช่ครับ
พุ่งทะยานไปไกลจริง
คือ Estelon เนี่ย
ๆ
ไม่ใช่ตัวเลือกนะครับ
ครับ
เป็นลำโพงถ้าฟังแล้วเราต้องเลือก
อืมใช่
ต้องเลือกเลย
ครับผม
ผมย้ำเลยว่าต้องเลือกเลย นะครับ ไม่ใช่ตัวเลือก
ลำบากแล้วสำหรับคนที่มาฟัง
ใช่ครับ
<laughs> ครับผมวันนี้นะผมเชื่อว่า
นะ
คุณณัฐพงษ์น่าจะ happy มากๆ
ผม
กับการที่จะได้ เป็นอะไรนะ
เป็น
ผู้นำสิ่ง
ผู้นำเข้าแล้วก็หาความสุขมาให้นักฟัง
นักฟังใช่ครับอันนี้เห็นด้วยจริงๆเพราะว่าเท่าที่ได้ฟังตัว
นะครับ
Extreme Mark II ก็ ฟังแค่สั้นๆก็ happy มากๆนะครับ
ใช่ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณณัฐพงษ์มากครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่อู๊ดครับ สวัสดีครับ
ครับ